นี่คือ U-Review เปิดมุมมองใหม่เลือกมหาวิทยาลัยด้วยข้อมูล รายการที่พาคุณผู้ชมน้องๆ และท่านผู้ปกครองไปเจาะลึกคณะสาขามหาวิทยาลัย เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจศึกษาต่อครับ วันนี้ผมจะพาน้องๆไปเจาะลึกคณะสาขาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคน ซึ่งตรงกับเทรนด์ของโลกและอาเซียน สาขานี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านคณบดีนะครับ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวให้น้องๆรู้จักนิดนึงครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับ เอ่อผมชื่อเอ่อดรเอกชัยอภิสกุลนะครับเป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งปัจจุบันก็เอ่อบริหารจัดการตัวเอ่อคณะบริหารซึ่งประกอบไปด้วยเอ่อสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดสาขา
โอ้โห ครับ
นะครับเราเปิดเรื่องการเรียนการสอนเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจเนี่ยมาสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีแล้วครับ
โอ้โหอาจารย์ครับ
อีกปีสองปีเนี่ยจะครบห้าสิบปีแล้วครับ
ห้าสิบปีเดี๋ยวมาฉลองด้วยนะอาจารย์นะครับ
<laughs> เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
คณะบริหารถือว่าเป็นคณะที่โอ้ท่านในประเทศเราก็มีมานานนะอาจารย์
เราเป็นคณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยเอกชน
ครับ
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศ เพราะเรามี นักศึกษาเนี่ยนะครับทั้งคณะเราเนี่ยประมาณ แปดพัน คนอาจารย์ ประมาณ แปดพัน คน
ครับ
คือผมคิดว่าเราน่าจะเป็นคณะบริหารที่ไซส์ใหญ่สุด
ครับ
นะครับได้รับความนิยมมาโดยตลอดเพราะว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ชื่อของเรา คนที่เป็นผู้ก่อตั้งเราก็คือหอการค้าไทยนะครับพวกนักธุรกิจต่างๆเนี่ยคือทิศทางของเราเนี่ยมันมาทางด้านการบริหารจัดการตัวธุรกิจอยู่แล้วครับอาจารย์
ครับ ครับอาจารย์ถ้าพูดถึงความใหม่อะไรฮะ
ครับ
รู้แล้วโอ้ที่ผ่านมาฝีไม้ลายมือยังไงแล้วความใหม่อนาคตต่อไปจะเป็นยังไงบ้างฮะในส่วนของคณะบริหาร
ครับ คือตอนนี้ของคณะบริหารธุรกิจเนี่ยเราพยายามเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยใช้นะครับเพราะว่าน้องรุ่นใหม่เนี่ยเวลาเข้ามาก็จะคุ้นเคยกับเรื่องเทคโนโลยีเราเราจะทำให้การเรียนการสอนมันไม่ดูไม่น่าเบื่อนะครับถ้าหากว่าอาจารย์ได้ได้เคยเห็นข้อมูลของคณะเราของมหาวิทยาลัยเราบ้างเนี่ยนะครับอาจารย์จะเห็นว่าเราเราพยายามจะมี
ครับ
courseware
อื
นะครับต่างๆเพื่อมาแบ่งเบาภาระของทั้งอาจารย์แล้วก็น้องๆคือน้องบางคนเก่งอ่ะไปได้เร็วเขาจะสามารถศึกษาด้วยตัวเองพอมาถึงก็จะใช้เวลาในห้องในเรื่องการสนทนาแลกเปลี่ยนหรือว่าถามคำถามอาจารย์
มครับ ครับ
มันก็จะใช้เวลาได้มีประโยชน์เต็มที่มากขึ้นอันนี้กรณีว่าถ้าเกิดน้องคนเขาเก่งมากเขาไปได้เร็วแต่ว่า
ครับ
เอ่อเราก็ดูถึงคนที่บางทีไปไม่เร็วบางคนไปไม่เร็วแต่ด้วยความที่ว่าเรามีไอ้ตัวเนื้อหาวิชาเนี่ยมันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์อยู่
ครับ
น้องอยากจะมาเรียนทบทวนเมื่อไหร่ก็สามารถเรียนได้บางครั้งเราไม่ถนัดอะเรื่องคำนวณแต่อาจารย์เขาเก็บข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้เอาไว้ในคอมพิวเตอร์บางทีเรากลับไปที่บ้านฟังอาจารย์พูดมันไม่ทันนะคือเราเราไม่ถนัดคำนวณถูกไหมฮะอ่าก็กลับมาดูต่อได้ดูต่อได้ตลอดเวลาครับนี่นี่เป็นเอ่อเรื่องที่เราทำ
อืม ครับ ครับ ทบทวน ครับ
parallel ควบคู่กันไปครับ
ครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะมีการอัปเดตน้องๆก็สามารถที่จะเข้าไปเรียกว่า cloud learning แล้วนะฮะอาจารย์นะฮะที่ระบบใหม่ก็พัฒนาอัปเดตให้น้องสามารถเข้าถึงข้อมูล
ใช่ครับ อืม
สงสัยปุ๊บถามได้
ครับ
สงสัยปุ๊บเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับอาจารย์ครับแต่วันนี้
ครับถูกครับ
นอกจากจะเป็นภาพรวมในส่วนของตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะไปพูดเจาะลึกถึงสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์อาจารย์วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้
ครับ ครับ โอเค
มีสาขาอะไรใหม่ๆอะไรอัปเดตไหมอาจารย์
คือตอนนี้ของคณะบริหารเนี่ยเรามีด้วยกัน สิบเอ็ด สาขานะครับประกอบไปด้วยสาขาเช่นเรื่องของการตลาด
ครับ ครับ
การบริหารธุรกิจระหว่างประเทศนะครับการเงินการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่อาจารย์จะมาคุยกับผมเนี่ยเรื่องของการจัดการอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ครับ
การจัดการโรงแรมนะครับเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็วิชาการจัดการทั่วไป การจัดการคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วก็การจัดการโลจิสติกส์แล้วก็เรามีสาขาการจัดการที่เป็น
ครับ
general หรือว่าทั่วไปเนี่ยแต่ว่าเราเปิดนอกเวลาสำหรับน้องๆบางคนที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหรือสำหรับผู้ประกอบการบางคนที่บางครั้งเขาต้องบริหารกิจการของเขาเราก็พยายามเปิดนอกเวลาตามปกติและให้มันมีความยืดหยุ่นนะครับช่วงไหนว่างมาเรียนเรียนปุ๊บเก็บสะสมไว้แล้วก็มาเรียน
อืม ครับ อ๋อ
ต่อไปยามที่มีโอกาสฮะ
ครับ ฉะนั้นสาขาใหม่ที่อาจารย์เปิดก็คือเหมาะกับคนที่อาจจะมีเวลา อ่า ยืดหยุ่นได้ประมาณนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเราเปิดให้มีเวลายืดหยุ่นเหมาะกับคนที่ทำงาน
อืม ครับ
ครับเป็นช่วงเวลาตอนช่วงเย็นเป็นช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ครับผม
ครับโอเคครับกลับมาที่ที่เราคุยกันตะกี้อาจารย์สาขาหนึ่งที่น้องๆถามผมมาค่อนข้างน้อยน้อยมากๆในออนไลน์นะฮะก็คือสาขาด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์หรือ
อืม ครับผม อืม ครับ
เอช อาร์
ครับผม
อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักเพราะบริหารพอพูดถึงคณะบริหารก็คิดถึง
การตลาด่การเงินอะไรพวกนี้นะครับครับผมครับ
อ่านะฮะใช พวกนี้เข้ามาครับ อาจารย์มาถึง เรื่องการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยว่าเทรนด์อนาคตเป็นยังไงฮะอาจารย์สาขานี้
เอ่อ เรื่องนี้ความจริงแล้วอยากจะบอกน้องๆว่ามันเป็นสาขาที่มันมีอนาคตเยอะมากๆเราทำงานใกล้ชิดกับตัวผู้ประกอบการที่อยู่ในหอการค้าไทยนะครับ
ครับ
แม้แต่ว่าท่านประธานหอการค้าไทยเนี่ยได้ได้เคยเน้นย้ำกับคณะบริหารธุรกิจอยู่เสมอบอกว่าการสร้างนะครับบุคลากรเพื่อไปช่วยองค์กรต่างๆเนี่ยให้เขาได้ได้ได้รู้ว่าวิธีการพัฒนาคนในองค์กรเนี่ยให้เป็นคนที่มีศักยภาพสูงเนี่ยมันขาดแคลนจริงๆ
ครับ
คือถ้าหากว่า มีคนที่ถนัดหรือว่ามีความรู้ในเรื่องประเภทแบบนี้ นะครับยังไงเนี่ยไม่ว่าจะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยองค์กรเขาสู้นะเขาสู้ราคา
ครับ
นึกถึงภาพว่าถ้าเราเป็นนักธุรกิจนะครับคนในองค์กรเราเนี่ยโอ้โหแบบถูกพัฒนาเก่งขึ้นทุกวันทุกเดือนทุกปีเนี่ยนะครับเราจะเป็นองค์กรเนี่ยศักยภาพสูงสามารถแข่งขันกับใครก็ได้แต่ว่า
อืมครับ
ในประเทศไทยเรานะครับเรายังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังน้อยอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่มีใครมาแนะนำให้น้องๆได้รู้ว่าศักยภาพของสาขาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับมันสำคัญแค่ไหนแต่จริงๆแล้วที่ต่างประเทศเนี่ยคนในสายเนี่ยนะครับเป็นสายที่มีการเติบโตมากแล้วก็เงินเดือนสูงด้วยนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนอันนี้สาขาเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอน
ครับ ครับ จริงๆส่วนนี้นี่ยกอย่างง่ายๆเลยนะอาจารย์ประเทศที่เราเห็นตอนนี้ดาราฮิตมากคือเกาหลีเนี่ย
ครับ ครับ
พัฒนาเรื่องนี้มาหลายสิบปีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ซึ่ง ครับ
ก็ก็อย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ creativity ที่เกาหลีเขาให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้ถามว่ามันไปพัฒนาที่ไหนมันก็ไปพัฒนาที่ตัวคน
ครับ ครับ อ
อาจจะสร้างสืภาพแวดล้อมหรือสร้างปัจจัยต่างๆแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวคน
ม ครับ ครับ
ถ้าคนเนี่ยมี creativity ทั้งประเทศมันก็เป็น creative
ครับ
ถูกไหมครับเป็น creative economy เป็น creative country ไปได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยองค์กรนะครับเป็นแบบไหนก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่อะไรมันขึ้นอยู่กับคนในองค์กร
ครับ
แล้วถามว่ามันสร้างอะไรมันสร้างได้ ถ้าเราเข้าใจ
อืม
process ของมันมันสร้างได้ ผู้ประกอบการนะถ้าผมเป็นผู้ประกอบการนะ
ครับ
มีใครสักคนหนึ่งมาบอกว่าจะช่วยผมเนี่ยในการพัฒนาบุคลากรผมให้เป็นคนมีทัศนคติที่ดีมีความสามารถสูงนะ
ครับ
เงินเดือนสูงแค่ไหนเนี่ยผมว่าเราก็จ้าง
อืมเพราะว่ามันทำให้ส่วนของธุรกิจหรือกิจการนี้ดีขึ้นแน่นอนเพราะกิจการเดินหน้าก็เพราะคนนี่แหละใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องคือเอ่อผมพูดถึงหลักเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยคือเอ่อมันมีอยู่ด้วยกันสามระดับ
ครับ ครับ ครับ
ระดับ พื้นฐานโดยทั่วไปเนี่ยก็คือระดับที่เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันก็คือความถนัดอะไรต่างๆถูกไหมฮะอย่างเช่นผมถนัดเรื่องการลงบัญชีผมลงบัญชีพวกนี้มันเป็นเชิงฟังก์ชันเป็นเทคนิคโดยทั่วไป
ครับอาจารย์ ครับ
ถัดขึ้นมาก็คือกลุ่มที่เป็นระดับผู้บริหารเริ่มมองภาพใหญ่ๆได้ก็คือเป็นเชิง concept
ครับ
นะครับเป็น concept อะไรต่างๆพวกนี้มองมองภาพออกว่าคุณทำยังไงต้องประสานกับใคร
ครับ
ไอ้นี่เป็นเชิง concept นี่เป็นระดับ management
อืม
แต่ระดับ top จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของ human skill
อ๋อดูแล
เป็นเรื่อง human skill ถูกไหมฮะก็คือถ้าแม้เราจะทำอะไรไม่เป็นแต่ถ้าเรามี
ดูแลคน
human skill ในการรู้จักใช้คนพัฒนาคนเราไม่ต้องทำเองทุกเรื่อง
อ
การเป็นผู้บริหารืจริงๆเนี่ยคือเราก็ทำไม่ไหวหรอกใครใครจะไปทำได้ทุกเรื่อง
ม ครับ ครับ
แต่หน้าที่ของเราคือเราจะสร้างคนที่มีความสามารถต่างๆที่มันจำเป็นต้องใช้นะครับสร้างยังไงบริหารจัดการเขายังไงแล้วก็ดูแลรักษาทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเราเนี่ยเขาเราทำได้ยังไงนี่คือสุดยอดของ skill ในเรื่อง management เลยอยากจะมาแนะนำสาขานี้ครับ
ได้ไหม อาจารย์ ครับอาจารย์พูดถึงนี่ผมเห็นภาพ
ครับ
หนังจีนเรื่องสามก๊กเลยนะอาจารย์ซึ่งเป็นตัวแทนของสาขานี้เลยนะฮะอาจารย์ในเรื่องของคน
<laughs> ถูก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  ใช่ครับใช่ครับเล่าปี่นะครับเล่าปี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่เก่งมากๆเรื่องของการบริหารจัดการคือเล่าปี่ไม่ได้เป็นนักรบที่เก่งที่สุด
อ่าครับ ครับ
ถูกไหมฮะไม่ได้เป็นคนแบบฉลาดที่สุดเหมือนขงเบ้งอะไรต่างๆแต่เขาใช้คนได้มากมายจริงๆ
ครับอาจารย์มาเจาะลึกถึงรายละเอียดของสาขาละเอาเรื่องอาชีพก่อน
ครับ ครับ
ก็คือว่าน้องๆอาจจะเรื่องของผมยังคิดไม่ออกว่าคือใครที่ไปอยู่ในองค์กรแล้วในงานด้านนี้มันมีแบ่งเป็นกี่แบบอะไรยังไงบ้างอาจารย์
คืองานในทางด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
น้องนึกถึงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาจจะนึกถึงไอ้งาน งาน ฝ่ายบุคคล
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการทำเงินเดือน เรื่องของการดูแลเรื่องสวัสดิการเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพวกนั้นเนี่ยมันเป็นงาน routine มันเป็นงานอาจจะเป็นงานพื้นฐานอะผมไม่ว่าก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีงานที่เป็นระดับซึ่งมากกว่านั้นเนี่ยเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานพัฒนา
อืม ครับ ครับ
นะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดผมตอนช่วงต้นว่า
ครับ
Human Resource Development ในประเทศไทยเราเนี่ยคือเรายังไม่เห็นอะไรชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างคือมีคนเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้น้อยมากนะครับน้อยมากแต่ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมากมากที่สุดก็คือว่า
ครับ เต็มที่ผมเห็นเรื่องนี้อาจารย์
ถ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นสัมงานสัมมนา จัดแค่สัมมนาอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ถูกถูกถูกครับไม่มีเคยใครทำจริงจังเว้นแต่ว่าพวกองค์กรชั้นนำของประเทศเนี่ยอย่างเช่นอย่างอาจจะอย่าง
อืม ครับ
เอส ซี จี ไทยเบฟมิตรผลอะไรต่างๆเนี่ยคนพวกนี้จะพัฒนาคนของเขาเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนของพวกองค์กรชั้นนำเนี่ยจะมีมาตรฐานหรือความสามารถเนี่ยเก่งกว่าองค์กรโดยทั่วไป
อืม ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือมันเก่งขึ้นทุกปี มันเก่งขึ้นทุกปีก็ก็ฝึกนะฮะ
ฝึกด้วยวัดผลไปด้วย
ฝึก ถูกครับฝึกด้วยแล้วก็คนที่สามารถแสดงความสามารถของเราออกมานะครับว่าเรามีการพัฒนาตัวเราเองนะครับเขาเขาก็มีการโปรโมทนะครับโปรโมทให้มันมีความก้าวหน้า
ครับ
ซึ่งคนจะดูแลเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่เก่งมากๆและคนเหล่านี้จะต้องศึกษาทางด้าน Human Resource Development มาครับ
ครับ กลับไปที่สาขาที่หอการค้าไทยเราบ้างอาจารย์
ครับ
เราจะปั้นน้องๆเหล่านี้ยังไงฮะอาจารย์ที่จะเข้าไปที่งานที่อาจารย์พูดถึง
เรื่องแรกเลยเนี่ยก็เป็นพื้นฐานของมหาวิทยาลัยโดยทั่วไปนะฮะเรามีบุคลากรเรามีด็อกเตอร์ที่จบทางด้าน Human Resource เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะน่าจะมากที่สุดนะในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำถ้าเป็นกลุ่มด็อกเตอร์นะนะครับที่จบทางด้านนี้คือทั้งมหาวิทยาลัยเราทั้งทั้งคณะเราเนี่ยเรามีสักห้าสิบคนประมาณสักห้าสิบคนในกลุ่มนี้ก็ก็จะมีบางส่วนที่จบมาจากทางด้านสายทางด้าน
ครับ ครับ ครับ
Human Resource Development นะครับ
ครับ
Human Resource Management ต่างๆจบมาจาก U Top สิบ ของโลกนะครับก็เอาองค์ความรู้ใหม่ๆพวกนี้เข้ามาถ่ายทอดให้เด็กๆนะครับเพียงแต่ว่าน้องพวกนี้ยังอยู่ในวัยเยาว์ผมว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งพอเขาออกสู่ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมแล้วเราถึงจะเห็นการเติบโตของคนเหล่านี้นะครับ
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ แสดงว่าจุดแข็งจุดหนึ่งก็คือเรา
ก็เลือก
มีในส่วนของคณาจารย์
ใช่ครับ
ที่มีองค์ความรู้และมีประสบการณ์จากต่างประเทศเข้ามาสอนน้องๆเพิ่มเติม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์เนื่องจากว่าสาขานี้มันเกี่ยวข้องกับบริษัทหรือองค์กร
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยโอ้เครือข่าย
หอการค้าไทย
อ่า มีตรงนี้เนี่ยจะมายังไงบ้างฮะอาจารย์
เอ่อสาขาเนี้ยนะครับถ้าหากว่าน้องเป็นคนที่จบสาขานี้นะครับทางผู้ประกอบการที่อยู่ในหอการค้าไทยเนี่ยต้องการตัวเยอะมาก
อ
เป็นหนึ่งในืสาขาที่ได้รับการร้องขอให้เราส่งน้องๆเนี่ยไปช่วยทำงาน
ม ครับ
นะครับเพราะว่าการหา ผู้บริหารในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยที่เก่งๆแล้วมีความเข้าใจเนี่ยมันยากนะครับคือหนึ่งไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ครับ
สองเนี่ยการการบริหารจัดการคนเนี่ยเป็นศาสตร์ที่หนึ่งในสาขาที่อาจจะเรียกว่าท้าทาย
ใช่
ท้าทายที่สุดคนบริหารยากมันไม่เหมือนเครื่องจักรมันไม่เหมือนไอ้ตัวเลขอะไรต่างๆซึ่งมันมันมัน
ครับ ไม่มีอารมณ์นะอาจารย์
response เราไม่ได้นะ
<laughs> ครับครับ
แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าน้องเอ่อที่ที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะคือเวลาเราทำงานร่วมกับคนเนี่ยทุกครั้งที่มันมี interaction กันมีปฏิกิริยาเราก็พัฒนาตัวเราเองไปด้วยมันเหมือนผมนั่งคุยอาจารย์เนี่ยผมก็ได้มุมมองอาจารย์ไปด้วยคือยิ่งเราปฏิสัมพันธ์มีมีมี
ครับ
response กับกับคนที่อยู่รอบข้างมากเท่าไหร่แล้วเราเปิดกว้างนะตัวเราเองเนี่ยเราจะพัฒนาไปพร้อมพร้อมๆกับเขา มันจะเป็นสาขาหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเราเองไปได้นะครับ
ครับ
จบสาขานี้นะครับยังไงซะเนี่ยเป็นที่ต้องการของภาคธุรกิจแน่นอนคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งโลกจะเป็นอย่างไรแต่เอาเป็นว่าเท่าที่เราเราเราเคยดูนักศึกษาเหล่านี้มานะครับหอการค้าไทยซึ่งเป็น founder ของเราเป็นผู้ก่อตั้งเราเนี่ยนะครับเขา request มาตลอดเวลา
แสดงว่าขาดนะฮะอาจารย์
ช่วย ใช่ใช่ช่วยหาน้องคนที่เข้าใจเรื่องการบริหารจัดการการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยให้ผมหน่อยผมขาดจริงๆนะครับหรือว่าเวลาเราเอาไปให้คำปรึกษาพวกบริษัทต่างๆนะครับเอ่อ Vice President อะไรต่างๆที่ดูในแต่ละด้านเนี่ยหน้าโรงงานเนี่ยผมว่าก็มันก็พอหาได้การเงินก็พอหาได้
ครับ
แต่หาคนที่เรื่องเป็น Vice President หรือว่าเป็นรองประธานบริษัทเนี่ยที่เรื่องเก่งเรื่องการบริหารจัดการคนเนี่ยหายากมากหายากมากแล้วเงินเดือนสูงมากๆผมคิดว่าเอามาเทียบกันเนี่ยเผลอๆได้จะสูงที่สุดเลย
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
เออผมพูดอย่างนั้นได้เลย
แสดงว่าเทรนด์ที่มีโอกาสดูสถิติของคนที่มีเงินเดือนสูงๆในอเมริกาเนี่ยที่เขาบอกว่าเอ้ยด้านบุคคลนี่สูงอันดับต้นๆเลยเนี่ยแสดงว่าในประเทศเราก็
ใช่ครับและแนวโน้ม แนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์ครับแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าอาจารย์เชื่อว่า
ครับ
เทคโนโลยีเอ่ย เงินทองเอ่ยเครื่องจักรเอ่ยไอตัวอาคารที่ดินต่างๆเนี่ยใครๆก็หาได้
ครับ
ถูกไหมครับใครๆก็หาได้แต่การหาทรัพยากรบุคคลดีๆเนี่ยมันหายากส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้วิธีสร้างแล้วก็บริหารจัดการเพราะว่าถ้าอาจารย์ใช้วิธีเอาเงินไปทุ่มซื้อมาเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเวลาคนเก่งเนี่ยเวลาเข้ามาในองค์กรเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะ
อ
กับองค์กรของเราคือเรามีวัฒนธรรมการทำงานไม่เหมือนกันเหมือนเวลาเราไปอยู่บ้านอื่นเราก็รู้สึกบางทีก็มันก็ไม่ไม่สะดวกสบายเพราะเราไม่คุ้นเคยองค์กรก็เช่นเดียวกัน
ื ม ครับ ครับ อืม
ทางที่ดีที่สุดเนี่ยคือสร้างคนของเราเอง
ครับ
เวลาเราอยู่ในองค์กรไหนถ้าเขามุ่งมั่นพัฒนาเราเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนั้นอย่างแท้จริงเราก็จะเติบโตอยู่ในเส้นทางนี้ไม่คิดจะเปลี่ยนงานไปไหน
ครับ
ดีกว่าการเอาคนข้างนอกเข้ามามีความเสี่ยงคนที่อยู่ข้างในก็มีใจกับองค์กรดังนั้นเนี่ย Human Resource Management เนี่ยมันถึงสำคัญ
อืมโอเคครับอาจารย์คำถามสุดท้ายอาจารย์ตอนนี้อยากให้อาจารย์ได้ฝาก
ครับผม ครับ
ถึงน้องๆและท่านผู้ปกครองที่กำลังแบบดูกำลังจะเลือกคณะและช่วงนี้อาจารย์เชิญครับ
ครับผม คือถ้าหากว่าน้องอยากจะเป็นคนที่อยู่ใน field เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการบริหารธุรกิจนะครับ การจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นอีกสาขาหนึ่งที่เป็นสาขาที่มีอนาคตที่ต่างประเทศเนี่ยเทรนด์เรื่องนี้มันมาแล้วในประเทศไทยอาจจะต้องรออีกสักปีสองปีซึ่งก็จะเป็น timing เดียวกับที่น้องกำลังเข้าเรียนอยู่พอดีการพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถสูงหรืออย่างที่เราเรียกว่า talent เนี่ยนะครับในต่างประเทศเนี่ยเป็นที่ต้องการเป็นอย่างยิ่งเพราะการแย่งชิงไอ้กลุ่ม talent เนี่ยมันมันเกิดขึ้นมากอ่ะคือใครๆก็อยากได้คนเก่งคนฉลาดคนมีทัศนคติที่ดีดังนั้นอองค์กรทั่วไปก็เลยหันมาพัฒนาของตัวเองนะครับซึ่งจำเป็นต้องใช้คนในสาขา Human Resource Management หรือว่าการจัดการทรัพยากรมนุษย์ครับ
โอ้อาจารย์ครับน้องๆครับนี่เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ผมมองว่าเฮ้ยนอกเหนือจากที่เทรนด์ที่อาจารย์พูดถึงแล้วเดี๋ยวพออาเซียนเปิดความหลากหลายของผู้คนเนี่ย
ครับ อืม
มันมีเยอะ
จริงจริง
คนคนนี้จะไปเข้าไปจัดการองค์กรที่มีความหลากหลายแบบนี้ด้วย
ถูกครับ ในเรื่องที่วัฒนธรรมของแต่ละคนที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาต้องจัดการด้วย
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับไว้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งปีสองเนี่ยเด็กเขาจะเรียนวิชาแกนธุรกิจนะคะ ก็คือจะเป็นวิชาเกี่ยวกับพวกการตลาด การเงินนะคะ การบัญชีนะคะโลจิสติก เป็นเรื่องที่เด็กเขาจะต้องเรียนปูพื้นฐานว่าทางด้านธุรกิจเนี่ยเขาจะต้องรู้อะไรบ้าง ซึ่งจริงๆมันเป็นข้อดีของสาขา เอช อาร์ นะคะ ที่ได้เรียนพวกนี้เพราะโดยปกติแล้วของมหาวิทยาลัยอื่นนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ในพวกสาขาสังคมศาสตร์ หรือว่าศิลปศาสตร์ ซึ่งเขาก็จะไม่เรียนทางด้าน business เลย ซึ่งมันทำให้เวลาที่เด็กจบไปเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นภาพของ business แต่ว่าของเราเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีการปูพื้นฐานตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองว่าให้มองเห็นภาพของธุรกิจนะคะมันก็เลยจะทำให้เป็นข้อได้เปรียบนิดนึงที่พอเด็กเขาจบออกไปแล้วเขาจะเป็นเขาเรียกว่าสามารถเป็น business partner ให้ได้นะคะในแง่ของว่าเป็น เอช อาร์ ที่เป็น business partner ทีนี้พอเข้าปีสามปีสี่เด็กก็จะเริ่มเรียนวิชาที่เขาเรียกว่าวิชาเอกนะคะคือจะเป็นวิชาที่เฉพาะเจาะจงในในด้านของ HRM นะคะหรือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หรือบวกทางด้านของ HRD คือทางด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเด็กเขาจะได้เรียนเจาะลึกละว่าแต่ละแต่ละด้านเนี่ยเขาจะต้องเรียนมีความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ โดยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการเรียนวิชา เอช อาร์ ในแต่ละในในในแต่ละหน้าที่ในแต่ละฟังก์ชันนะคะ อย่างเช่นของเด็กปีสามอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะได้เรียนวิชาตัวหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำกิจกรรมตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ ก็คือว่าวิชาการจัดฝึกอบรมและสัมมนา ซึ่งก็คือเป็นลักษณะของการเด็กที่เขาได้ learning by doing ก็คือว่าเรียนเสร็จปุ๊บปฏิบัติเลยเราก็จะใช้วิธีการที่เราสอนหลักการไปปุ๊บ แล้วเด็กก็ได้จัดสัมมนานะคะ ซึ่งเดี๋ยวกำลังจะจัดเนี่ยนะคะวันวันที่สิบ พฤศจิกาเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาฟังได้นะคะ ก็คือเราจะจัดเรื่องของ coaching ซึ่งจะเป็นเรื่องซึ่งกำลัง popular เลยช่วงนี้นะคะ เรื่องของโค้ช life coach อะไรลักษณะนี้นะคะ ซึ่งเด็กเขาก็จะได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของเขาว่า ถ้าเกิดจัดสัมมนาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วมันจะต้องมีการติดต่อวิทยากรยังไงดูแลเรื่องสถานที่เรื่องของคอนเทนต์อะไรยังไงเด็กเขาก็จะมีความเข้าใจในตัวที่เนื้อหาที่เขาเรียนจริงๆดีกว่าที่ไปฟังเลคเชอร์ฟังบรรยายแล้วก็จบไปลักษณะนั้นนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจซึ่งเด็กปีสี่เขาเรียนอยู่นะคะก็ชื่อวิชา HRIS ก็คือ Human Resource Information System ก็เป็นวิชาซึ่งณตอนนี้นะคะทางด้านการทำงานทางด้านงาน เอช อาร์ เนี่ยเขาก็ใช้ตัว Information System หรือว่าระบบโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ที่ไปช่วยจัดการ เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยเขาจะได้เรียนห้องแลบด้วย คือหมายถึงว่าเอาโปรแกรมตัวนี้มาลงในในในห้องแลบจริงๆในห้องคอมพิวเตอร์แล้วเขาก็ได้เรียนโปรแกรมผ่านตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเตรียมความพร้อม ซึ่งพอเด็กเขาจบไปเนี่ยเด็กเขาจะรู้จักโปรแกรมว่าอ๋อมี Oracle มีโปรแกรมนู้นนี่นั่นที่เขาได้ใช้งานจริง ก็เป็นการช่วยเขาอีกลักษณะหนึ่งค่ะ
ครับก็ผมก็รู้ตัวเองตั้งแต่ผมอยู่ตอนมปลายแล้วครับว่าทำไมถึงอยากเรียนสาขานี้จริงๆเนี่ยต้องกล่าวอย่างนี้ว่าผมจริงๆอ่ะมีเพื่อนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เคยเป็นหัวหน้าชั้นเรียนมาก่อนด้วยเนาะในระดับมปลายผมก็ค่อนข้างที่อยากทำงานที่ได้เจอบุคลากรเยอะๆ อยากเป็นหัวหน้าฝ่ายต่างๆผมเลยคิดว่า เอช อาร์ เนี่ยครับในมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยครับเหมาะสมกับผมผมก็เลยเข้ามาสมัครเรียนที่นี่นะครับ แล้วผมก็ศึกษามาก่อนว่าที่นี่การเรียนการสอนเป็นยังไงระบบการเรียนของในด้านนี้การจัดการทรัพยากรมนุษย์เป็นยังไง แล้วผมก็ผมเห็นว่าที่เนี่ยโอเคกว่าที่อื่นนะครับผมก็เลยเลือกที่จะมาเรียนของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยครับ
เอ่อวิชาที่ประทับใจนะคะของที่เรียนวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ก็คือวิชา HRIS ค่ะหรือระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะที่ชอบโดยส่วนตัววิชาเนี้ยก็เพราะว่าเขาจะมีพี่จากระบบเอ่อ e-business plus นะคะเข้ามาสอนเราเกี่ยวกับตัวระบบโปรแกรม Payroll เงินเดือนพอเราเรียนตัวเนี้ยเสร็จแล้วใช่ไหมคะจะมีการสอบหลังจากที่สอบเนี่ยเขาจะให้เกียรติบัตรเราตัวเกียรติบัตรเนี้ยถ้าเราสอบผ่านนะคะเขาก็ จะสามารถนำไปใช้ในการสมัครงานได้แล้วก็ตัวนักนักศึกษานะคะอาจารย์ก็จะให้เป็นหัวข้อมาเพื่อที่ให้เราอ่ะไป สัมภาษณ์เกี่ยวกับองค์กรข้างนอกนะคะเช่นอย่างตัวหนูได้ระบบ Recruit นะคะก็จะไป สัมภาษณ์ที่ออมสินก็ถามเขาว่าเขามีตัวระบบ HRIS อะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้เราอ่ะมีความรู้กว้างขึ้นในการทำงานนะคะ
ค่ะ พี่ชอบวิชา HRD เนี่ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิชาการฝึกอบรมและทรัพยาการฝึกอบรมพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ คือที่พี่ชอบเนี่ยเพราะว่าพี่อ่ะได้ปฏิบัติจริงแล้วก็เรียนรู้จริง เช่น อย่างล่าสุดเนี่ยอาจารย์ก็จะให้โครงงานมาการฝึกอบรมและสัมมนา ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่น เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราต้องร่างร่างร่างสูตรร่างหลักสูตร แล้วก็ต้องเตรียมว่าเราจะหาวิทยากรคนไหน ค่าใช้จ่ายยังไง การจองสถานที่ยังไงค่ะทำให้น้องๆเนี่ยมีประสบการณ์ทำงานมากขึ้น เมื่อเราจบออกไปเราก็จะไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นค่ะ
ตอนที่หนูไปฝึกงานนะคะ หนูไปฝึกกับบริษัท Manpower ค่ะ บริษัท Manpower เป็นบริษัทจัดหางานนะคะ ก็คือตอนที่ไปทำอะค่ะ เอ่อพี่ที่ฝึกงานนะคะเขาก็น่ารักมากเลย เขาก็หนูให้หนูไปทำทุกแผนกเลย แตะทุกฟังก์ชันเลยค่ะ ตั้งแต่สรรหาคัดเลือกนะคะที่เราได้เรียนไปแล้วก็เอ่อ กฎหมายแรงงานประกันสังคมค่ะ โดยที่เอ่อตอนเข้าไปพี่เขาก็สอนเพิ่มเติมด้วยนะคะ นอกเหนือจากที่เราเรียนไปอะค่ะ สามารถนำเอาที่หนูที่หนูแบบว่าไปเรียนเอ่อไปทำงานน่ะค่ะเอากลับมาใช้ที่เรียนได้ด้วยเพิ่มเติมต่อยอดไปอีกค่ะแล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆด้วยค่ะได้พบเจอกับพี่ๆแล้วก็นอกห้องเรียนนะคะเอ่อจากที่หนูได้ไปทำงานน่ะค่ะก็ทำให้รู้ว่าที่หนูมาเรียนน่ะค่ะมันไม่ได้สูญเปล่าอะค่ะมันสามารถนำไปทำงานได้จริงค่ะ
คือจริงๆมหาลัยเรามีโปรแกรมตัวหนึ่งที่เรียกว่าสหกิจใช่ไหมคะซึ่งจะเป็นการที่จับคู่กันระหว่างที่นักศึกษาที่เด็กปีสี่เทอมสองซึ่งสามารถที่ออกไปหาประสบการณ์ได้นะคะโดยการที่ฝึกงานนะคะเป็นเวลาประมาณหนึ่งเทอมก็คือสาม สามเดือน สามสี่ เดือนเนี่ยนะคะกับพวกบริษัทต่างๆที่เขาสนใจที่จะรับนักศึกษาฝึกงานนะคะอันนี้ที่อยากเล่าให้ฟังก็คือเอาแค่ปีปีหมาดๆเนี่ยนะคะเมื่อปีที่แล้วก็จะมีเด็กที่เขาไปหาประสบการณ์ตรงนี้กับบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอย่างเช่นทิสโก้อย่างเช่นบริษัทมิตรผลหรือทางภาครัฐก็มีกระทรวงการคลังอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วคือมันเป็นประโยชน์สำหรับทั้งนักศึกษาและทั้งโปรแกรมสาขาเราด้วยเพราะว่าในการที่เด็กเขาไปฝึกงานลักษณะนี้เนี่ยนะคะเราในฐานะที่เป็นอาจารย์เราก็ต้องตามไปนิเทศก็คือตามเข้าไปคุยกับทางทางพวกนายจ้างของเขานะคะแล้วก็ต้องการที่จะให้เขา feedback กลับมาด้วยว่าเอ๊ะนักศึกษาเราเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดว่าจะปรับปรุงให้หลักสูตรนั้นเนี่ยดีขึ้นเนี่ยคิดว่าควรจะปรับปรุงอะไรบ้างนะคะซึ่งเท่าที่ฟังมานะคะของปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่า ผู้ คนที่เป็นคนดูแลนักศึกษาของเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทดังๆทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาให้ feedback ที่ดีมากเพราะเขาบอกว่าเด็กของเราเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีความตั้งใจถึงแม้ไม่รู้ก็รู้จักว่าควรที่จะไปค้นหาข้อมูลยังไงไปถามยังไงลักษณะนั้นนะคะก็ก็ทำให้คือไปเยี่ยมทุกบริษัทเนี่ยคือได้อมยิ้มกลับมาทั้งนั้นเลยคือคือรู้สึกปลาบปลื้มใจคือภูมิใจแทนเด็กเราอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็โอกาสของเขาอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากที่ว่าเขาจะได้เรียนรู้ของจริงแล้วนะคะก็ในปัจจุบันนี้คือเด็กพวกนั้นเนี่ยเขาได้ทำงานต่อเลยหมายถึงว่าณตอนนี้เนี่ยตอนที่เขาไปฝึกงานที่มิตรผลตอนนี้เขาก็อยู่มิตรผลนะคะก็คือเด็กจบปีสี่แล้วก็ได้ทำงานต่อเลยอยู่กระทรวงการคลังอยู่ทิสโก้อะไรอย่างลักษณะนั้นนะคะก็เลยเป็นประโยชน์ของทั้งหลักสูตรที่ได้ข้อที่มาปรับปรุงหลักสูตรรวมทั้งประโยชน์ของเด็กคือเด็กก็มีโอกาสที่ได้จ้างงานต่อเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นอย่างมากนะครับ ที่ให้โอกาสเรามารีวิวในวันนี้ น้องๆ สามารถติดตามการรีวิวในสาขาอื่น ๆ ได้ทาง AdmissionPremium ดอท คอม มีความสุขกับการเรียนรู้ สวัสดีครับ